เราก็รู้ว่าการจัดงานครั้งนี้ก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบบ้างแต่นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาในความคิดเห็นที่แตกต่างแต่พระเจ้าจะเป็นผู้พิสูจน์ ว่าสิ่งที่เราทำนั้นเราทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าก็ อยากจะเชิญชวนนะฮะว่าให้เราร่วมใจกันมาและยืนหยัดที่จะอยู่ในเส้นทางที่พระเจ้าเรียกให้เราทำเดินหน้าต่อไปค่ะ ข่าวดีเพื่อทุกคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องศาสนาเพราะว่าเรื่องของพระเจ้าเป็นเรื่องสากลเป็นความจริงเป็นเรื่องราวของเอ่อที่ทุกคนควรจะรู้นะพระเจ้าทรงรักเรารักมนุษย์ทุกคนดังนั้นเราสามารถนำเพื่อนพี่น้องและคนในครอบครัวของเราให้มาร่วมในงานได้เนื่องจากว่าพระเจ้าเป็นเรื่องที่ทุกคนสมควรจะได้รู้สมควรจะได้สัมผัสสมควรที่จะได้รับความรักจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงรักเราทุกคนไม่มีเงื่อนไขความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่บริสุทธิ์และยิ่งใหญ่เพราะว่าพระองค์ไม่ได้มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นคนดีก่อนต้องทำพิธีกรรมนั่นทำนี่กรรมนี่จึงจะได้รับความรักจากพระองค์ไม่ใช่นี่เป็นความจริงที่หลายคนยังไม่รู้ว่าพระเจ้าทรงรักเขาไม่ว่าเขาอยู่ในสภาพใดก็ตามเรานำคนให้มาร่วมในงานเพื่อให้เขาได้สัมผัสกับความรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่บริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้ารับพระพรของพระเจ้าผ่านในงานนี้ได้เลยค่ะเชิญพาทุกคนมาร่วมกัน
Everyone Thailand ข่าวดีเพื่อทุกคน